ทุกคน ชีวิตข่อยตกระกำลำบากคักจ้า พ่อแม่ก็บ่บอกจักเทื่อว่าข่อยเป็นลูกเศรษฐี ปานใดจะบอกข่อยจักเทื่อ นี่นะคะ นางอ้อก็จะพาไปเปลี่ยนวาล์วน้ำนะคะ หรือว่าก๊อกที่มันแบ่งสายจากเมนหลักอะค่ะ เข้าสู่ของที่เฮารดน้ำต้นบักพร้าวนะคะ ที่เฮารดน้ำต้นบักพร้าว มันก็อายุใช้งานมันก็อยู่ประมาณจัก 2 ปีแล้วจ้า มื้อนี้ก็จะได้ถึงวาระที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มหักแล้วก็เริ่มฟิวจ้า ตอนแรกนะคะ ดูเป็นงานเป็นการมากค่ะ วัดๆ ขนาดตัดๆ ข่อยจะเฮ็ดจั่งใด ก็คือเท้าความก่อนก็คือบ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อ สิเฮ็ดจั่งใดในเมื่อเมนหลักมันก็คือมันตรงไปลงไปเลยแม่นบ่จ้า ยาวๆ แล้วก็แบ่งเป็นแยกย่อยไปเทื่อละเส้นเส้นเส้นแม่นบ่จ้า มันจะมีอยู่ประมาณจัก 13 คลอง ก็คือจากเมนหลักมันก็จะคือแยกใส่แถวบักพร้าวประมาณ 13 คลองแม่นบ่จ้า ข่อยสิเฮ็ดจั่งใด ข่อยก็ไปเอาท่อนะจ้า มาตัดใส่ บัดนี้เอ้า จังหวะที่จะตัดใส่สุบอะค่ะ เฮาตัดเกินแม่นบ่ เฮาตัดเกินเพื่อที่จะให้ใส่กับข้อต่อแม่นบ่จ้า ให้มันสุบเข้ากันพอดีตาย แล้วมันสิงัดลงจั่งใด คั่งสิเข้าข้อต่อพอดีนะคะ โอ้ ข่อยก็สู้ชีวิตคักค่ะ แต่ชีวิตข่อยก็สู้กลับ นั่งเฮ็ดไปนั่งเฮ็ดมาเจ็บท้องค่ะ ได้ไปนอน ว่าแต่มันนอนหรือมันขี้คร้านก็บ่จักจ้า ลางเทื่อลูกเจ็บท้องข่อยก็งงเจ้าของอยู่เด้ มันลูกเจ็บท้องหรือมันข่อยขี้คร้าน ข่อยนอนพักข่อยก็เซาแหมพี่น้อง บ่ต้องกินยาเลยค่ะ งึดเจ้าของขี้คร้านคักๆ ข่อยว่านะ หลังจากพักได้จัก 30 นาทีนะคะ ข่อยก็ลุกขึ้นมาได้เฮ็ดอีกเทื่อนึงค่ะ ขอเท้าความจักหน่อยนะจ๊ะ คือสวนเนี่ยค่ะ แบ่งกันก็คือว่า ตอนปลูกเนี่ยก็คือมาปลูกนำกันค่ะ มาเฮ็ดนำกันกับพ่อสองออนั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามีหยังพวกเช่นตัดหญ้า เฮ็ดหยังที่สำหรับที่เฮาเฮ็ดบ่ได้ ก็คือจะให้พ่อสองออมาเฮ็ดนะคะ เขาก็มีงานประจำนะคะ เป็นงานฟรีแลนซ์นะคะ แกก็เฮ็ดงานประจำนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคือแม่สองออนะคะ นอกจากเลี้ยงลูก พอลูกไปโรงเรียนแล้วก็คือมาเบิ่งสวน แต่กี้นะคะ จะขายของขายน้ำอยู่หน้าบ้านเจ้าของนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือตั้งแต่หน้าหนาวมาก็คือบ่ได้ขายเลยค่ะ ก็คือต้องมาดู ก็คือเขามาดูแลสวนเองนะคะ ส่วนใดที่นางอ้อเนี่ยค่ะเฮ็ดได้อ้อก็จะเฮ็ดนะคะ ส่วนใดที่อ้อเฮ็ดบ่ได้อ้อก็จะบอกพ่อสองออเป็นผู้มาเฮ็ดให้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เราอยากทำเองนะคะ ก็เลยลองมาเฮ็ดเองเบิ่งว่าเจ้าของจะเฮ็ดได้บ่จ้า ถ้าจะดูแลแต่สวนนะคะ เงินใช้มันก็ต้อง ค่าใช้จ่ายมันก็ยังดำเนินการไปแต่ละวันนะคะเนาะ ก็คือกองทัพยังดำเนินไปด้วยเงินนะคะ ก็เลยต้องแบ่งหน้าที่กันเด้อจ้า ไปเบิ่งกันต่อเลยจ้า ข่อยก็คาแต่ฝอยจ้า หลังจากนั้นแม่นบ่จ้า หลังจากนั้นแม่นบ่ ข่อยก็เลื่อยเลยค่ะ เลื่อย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  ตัดก๊อกน้ำทุกเมนทุกเมนทุกเมนเลยค่ะ เลื่อยหม่องข้อต่อเนี่ยนะ ออกหมดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นข่อยดึงท่อเมนหลักอะค่ะ ขยับขยับขยับขึ้นมาเลยทีนี้ แล้วข่อยก็ไล่ทากาวหมดเลย สุดยอด กว่าจะคิดออก เมนแรกก๊อกเปลี่ยนก๊อกแรก ข่อยเปลี่ยนข้อต่อไปทั้งหมดสามอันค่ะ โอ้ย ข่อยละงึดหลาย หลังจากนั้นข่อยก็ทำสำเร็จจ้า เย้ ตบมือให้ข่อยนะจ้า นี่นะจ้า คือเพิ่นว่าเนาะจ้าเนาะ อันใดที่เฮาเคยเฮ็ดประจำประจำ เดี๋ยวเฮาก็จะเก่งเองนะคะ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของนางอ้อเด้อจ้า ต่อไปอ้อก็จะได้เฮ็ดบ่อยๆ อ้อก็จะเริ่มฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเริ่มชำนาญขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือข้างล่างอีก ค่อยไล่ไปเนี่ยค่ะ คือผลงานของมื้อนี้นะคะ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปจ้า ส่วนนี้นะคะ ก็เริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ ศึกษาหาข้อมูลทางอากูทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ค่อยลองผิดลองถูกมาเองเด้อจ้า ตอนนี้ก็ได้ 3 ปีกับอีกประมาณ 9 เดือนนะคะ ตอนนี้ก็ ออกจั่นแล้วนะคะ แทงจั่นขึ้นมาเกือบประมาณจัก 60% แล้วค่ะ ของทั้งสวนนะคะ แล้วก็กำลังแทงจ้า ตอนนี้ก็เริ่มเห็นจั่น เริ่มแทงจั่นออกมาแล้วจ้า ก็เริ่มมีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ สวนมะพร้าวเล็กๆ ของพี่น้องสองอนะคะ มะพร้าวน้ำหอม ลองผิดลองถูก เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ไม่แข่งกับใคร แข่งกับใจตัวเราเองนะคะ เรียนรู้ในสิ่งที่เจ้าของผิดพลาด ค่อยๆ ก้าวไปทีละขั้นนะคะ จนกว่าจะถึงวันที่สำเร็จนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงทดลองประมาณ 80 ต้นนะคะ ถ้าเกิดอนาคต ถ้าเกิดมันโอเคราคาได้ มีการขยายเพิ่มแน่นอนค่ะ คอยเรียนรู้กันไป เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศตรงนี้นะคะ ไว้ติดตามอ้อใหม่นะคะ แล้วกะว่ารอบหน้าอ้อจะพาเฮ็ดหยังนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขึ้นมาแล้วครับ